คนหมายเลขหกจะมีสัมผัสที่หก คนหมายเลขหกน่ารักสำเร็จง่ายๆสบายๆรักสะอาดจิตใจดี คนหมายเลขหกคะฟังนะคะ คนหมายเลขห้าน่ะจริงๆแล้วมันไปตรงกับคนที่ทำงานวัวตายควายล้มเลยนะจริงๆแต่แบบ แต่ยังไงก็สำเร็จอะแต่ต้องคิดใหญ่ให้เป็นนะคะทีนี้คนหมายเลขหก คนหมายเลขหกแบบนี้เลยค่ะง่ายๆสบายๆชอบอะไรง่ายๆชอบจุ๋มจิ๋มหยุมหยิมชอบแบบน่ารักน่ารักชอบความสะอาดชอบแบบคนพูดเพราะๆชอบแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีสัมผัสที่หกเฮ้ยรู้สึกว่าคนนี้จะไม่โอเคกับฉันเฮ้ยรู้สึกว่าฉันทำอันนี้แล้วฉันจะรวยเฮ้ยรู้สึกว่าฉันมาถูกทางแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เลขหกนะคะเลขหกไม่เหนื่อยค่ะเลขหกไม่เหนื่อยนะคะถ้าใครที่ตอนนี้เป็นเลขหกแล้วเหนื่อยผิดทางผิดลู่ผิดลู่ เพราะเลขหกต้องไม่เหนื่อยค่ะเขากำหนดชะตาชีวิตมาให้ไม่เหนื่อยต้องไปหาอะไรทำที่ง่ายๆสบายๆคนรักไม่เหนื่อยมากแล้วจะรวย นี่คือเรื่องจริงนะคะถ้าคุณไปทำวัวตายควายล้มเหมือนเลขห้าคุณไม่รอด เพราะดวงชะตาไม่ได้กำหนดให้คุณต้องวัวตายควายล้มเขากำหนดให้คุณต้องง่ายๆสบายๆเพราะคุณมีสัมผัสอยู่แล้วว่าสิ่งนี้คุณทำคุณจะดีสิ่งนี้คุณทำแล้วมันไม่ดีคุณมีสัมผัสอยู่แล้วค่ะนะคะเพราะฉะนั้นคนหมายเลขหกท่องไว้เลยง่ายๆสบายๆอย่าคิดเยอะจิตเบาๆใจสบายๆนะคะถ้าเลขไหนดีแล้วจะไม่บอกวิธีแก้อะไรทั้งนั้นแหละนะคะก็พูดไปตามเนื้อความหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นโอ้ยคนหมายเลขหกเป็นคนน่ารักนะคะคุณพูดจาอะไรกับใครพูดขนาดแบบตะคอกเขาอย่างเงี้ยค่ะอย่านะอย่างเงี้ยค่ะคนก็จะมองเป็นแบบว่าอย่านะอย่างเงี้ยค่ะโอเคไหมคนหมายเลขหกเป็นแบบนี้ค่ะคือลองคนหมายเลขห้าสิแค่บอกว่าอย่านะ คนก็มองว่าคนหมายเลขห้ามันอย่านะอะไรแบบนี้คุณเห็นไหมมันต่างกันตรงนี้นะคะมันต่างกันตรงแบบพลังนะคะเพราะฉะนั้นคนหมายเลขหกอย่าไปแบบใส่พลังเหมือนคนหมายเลขห้าคนหมายเลขห้าก็อย่าหน่อมแนมต่อมแต้มอาโนเนะคิคุนะคะเพราะเดี๋ยวมันสลับกันแล้วมันจะไม่ work ชอบระเซ นะคะถูกใจกันละสิอยากหมายเลขหกกันใหญ่เลย